ลองเล่นตามก็คือคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันเนาะแม่รอบนี้เรามีพุ่งไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็กลับมาเจอมาเจอกันที่เกมมาเฟียกันจ้ะแม่ งานนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูความโหดความแตกปังแตกจึ้งของเกมมาเฟียกันนะจ๊ะสาวๆไอจะบอกว่าพกงบมาน้อยเบากรุบมากนะแค่ร้อยเดียวนะจ๊ะเริ่มต้นกันที่ bet ต่ำสุดเลยบาทเดียวเออเอาสิจ้างานนี้มาลุ้นกันเรื่อยๆลุ้นกันยาวๆเลยแม่ว่าแบบจะจุกจะจึ้งจะจวดจะปังอร่อยยังไงขนาดไหนนะจ๊ะโอ้โหอ่ะสวย ไหลกันต่อไปเลยดีครับจุดนี้ เอ้ยจะได้ตัวคูณเท่าไหร่อุ้ยคูณร้อยเด้อสาวงานนี้สวยแต่คือ bet ของเราต่ำอยู่ไงมาเรามาเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆกันเลยดีกว่าเนาะที่เพื่อนๆเห็นว่ามันแตกง่ายแตกปังแตกดีแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราพาเพื่อนๆมาเจอมาเจอกันมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นั่นเองเนาะและคืออีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็คือเขาจะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยเนาะสาวโอเคสวยไหลยาวๆอีกไปไหมล่ะอืมคุ้มเลิศวายเน้นๆเลยขอแบบเน้นๆกันไปเลยจ้ะขอตัวคูณด้วยด่วนๆ โอเค สวยยังดีที่แบบว่ายังได้ตัวคูณเพิ่มเติมอ่ะเนาะมา งานนี้เราก็ไปกันต่อกันเลยไหลจ้วยยาวๆขอแบบเน้นๆเลยจ้ะสาวอืม สวย แจ่มเลยแจ่มเลย แจ่มว้าวกันไปเลยจ้ะงานนี้ดอกนี้ โอเค สวยสะบัดช่อได้กำไรมาเพิ่มเติมอีกหลักพันแบบคุ้มๆแบบจึ้งๆกันไปเลยนะจ๊ะจุดนี้ยาวจ้ะแม่ ยาวๆกันต่อไปเลยอะไรก็ได้ไหลมาเทมาอ่ะสวย วายของเรามาบ วายอะวายอะวายเยอะมากแต่ได้ตัวคูณเท่าไหร่ก่อน อืมห้าสิบห้าไปดีดอกนี้สี่พันสองจ้าเมื่อกี้แค่ร้อยเดียวนะจ๊ะตอนนี้หกพันแล้วจ้ะคุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มสะบัดเลย โอเค สำหรับใครอะเนาะที่แบบว่าพกงบมันน้อยก็อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยเนาะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจ้างานนี้จะไหลต่อไหมอือหือคุ้มๆกันต่อไปหลักพันกันไปเลย จะได้อีกไหม สวย ยาวๆกันต่อไปอ่าเลิศ โอ้โหเอ้ย เข้ามาอีกเข้ามาอีกโอเค คุ้มจ้ะคุ้มเลยได้กำไรมาอีกหลักพันแบบจึ้งๆแบบคุ้มๆเนาะสาวรอบนี้ก็สวย เอาเรื่อง ยาวกันต่อ มาดิพี่ไหลเข้ามาเลยอะไรก็มาแล้วคือวายของเราจะได้ตัวคูณเท่าไหร่ก่อนห้าสิบร้อยโอเค ดอกนี้หลักหมื่นไปเลยดิครับของแท้โอ้โหปังจัดอ่ะ โอ้ยสวย เอ้ยดอกนี้ก็แจม จะได้ตัวคูณเท่าไหร่ หวังอยู่ที่เดียวเลยตัวคูณนี่แหละ คือมันเยอะอะวายของเรา โอ้โห คูณสักร้อยก็ไม่ได้เนาะ โอเค เลขสวยรวยทรัพย์มากแม่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเลิศ ปัง ยาวต่อไป โอเค แจม อืมจวดเยียวยาวกันต่อไปเรื่อยเฮ้ยรอบนี้ ได้อีกแล้วจ้ะพุ่งปีดอีกแล้วแม่ สองพันเจ็ดร้อย เออสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามีสูตรเด็ดเทคนิคอยู่แล้วเนี่ยก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะหรือถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำให้เราลองเล่นตามก็คือคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะแม่รอบนี้ตรงนี้พุ่งปีดพุ่งสะบัดหลักหมื่นอีกแล้วครับท่านเอาดีมันปังมากนะเล่นต่อไปก็อาจจะปังหนักกว่านี้ก็ได้แต่อยากให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบว่าแค่นี้มันก็ปังก็จึงก็พอใจแล้วจ้า งั้นงานนี้เราก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนแล้วเนาะไม่เล่นกันต่อแล้วดีกว่าเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย